Mind&Nat
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้น เราเจอกันทุกวันทุกวันกระปิ๊งกระปิ๊งปิ๊งปิ๊งเอ๊ะอะไรเนี่ย
กระปิ๊งกระปิ๊งกระปิ๊ง
<laughs> กระปิ๊งคืออะไรชายเกิล
ไม่รู้สิ
แต่ถ้าตะปิงตะปิ้งก็คือปูนั่นเอง
ฮะแต่ปิ้งฉันก็ไม่รู้จักนะบันนี่
โอ้ย ชายเกิลเราอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเราต้องคอยช่วยเหลือนะไม่ว่าจะเจออะไรเกิดขึ้นภัยอันตรายใดๆเราก็ต้องช่วยเหลือกันและกันนะเข้าใจไหมเออ
เข้าใจบันนี่แต่ว่าฉันเห็นแต่หูเธอนะเธอตัวเล็กไปกว่าหน้าต่างของเธอนะเธอต้องกระโดดกระโดด
ดีมาก นี่ นี่ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลชักกระเดาชักกระดูอู้อู้
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่ก็เพื่อนบ้านเธอมาหรือเปล่านะตรงนู้นไกลๆอ่ะฉันเห็นหัวเขียวๆนั่นไอ้นั่นมันตัวตลกนี่ชายเกิลเธอจะขึ้นบ้านใหม่เหรอเลยจ้างตัวตลกมาทำบุญขึ้นบ้านใหม่เหรอ
ฉัน โอ้ไม่ฉันไม่จ้างมาฉันจะจ้างมาทำไมล่ะฉันไม่มีตังค์แล้ว
โอ้เขาคือใครน่ะเขาคือใครเขาจะมาทำอะไรโอ้เขาวิ่งมาใหญ่เลยโอ้ยเขาจะทำอะไร
โอ้
ว้าวชายเกิลบ้านเธออ้าว
โอ้ว้าย
ตายแล้วโอ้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 
ตายแล้วบันนี
อ้าว ชายเกิล่ ทำไงดีอะโอ้เขาพังบ้านเราใหญ่เลยโอ้ไม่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 โอ้ไม่ไม่ไม่อุ้ยอะไรเนี่ยเขาเป่าลูกโป่งชายเกิลดูสิ
โอ้ บันนี่
อ้า
อ้าว โอ้ยบันนี่ฉันว่าบ้านหลังเมื่อกี้มันน่าจะเล็กเกินไปนะแบบฉันเตี้ยเกินไปน่ะ
เฮ้ยชายเกิลตัวตลกเมื่อตะกี้นะมันปามีดได้ด้วยเธอต้องแอบดีๆนะรู้หรือเปล่าแถมลูกโป่งมันระเบิดระเบ้อได้ด้วยนะ
โอ้ยนั่นสิแต่แต่ว่ารอบนี้ถ้าเราอยู่ชั้นสูงขึ้นน่ะมันน่าจะปลอดภัยขึ้นเนาะบันนี่
บันนี่ก็คิดว่าอย่างนั้นนะเราเป็นคนชนชั้นสูงนะ
ฮ่า
<laughs> พวกที่อยู่ข้างล่างเป็นคนชนชั้นต่ำ
ฮ่าและตอนนี้ชายเก้ากับบันนี่กำลังขึ้นไปชั้นสูงเพราะฉะนั้นชั้นสูงถ้าชาย้เก้าอยู่ชั้นสองจะเป็นชนชั้นอะไรอ่ะชั้นกลางเหรอ
<laughs> โอ ชนชั้นสอง
ถ้าอยู่ชั้นสามล่ะ
ชนชั้นสาม
ชั้นสี่ล่ะ
ชนชั้นสี่
แล้วชั้นที่เราอยู่ตรงนี้เราเป็นชนชั้นไหนเหรอ
ฉันรักทุกคนเลย
<laughs>
บ้านนี้น่าจะปลอดภัยขึ้นมาหน่อยนะเพราะว่ามีกระจกนิรภัยเอ๊ะนินิรภัยอ่าใช่นิรภัยเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
กระจกไม่มีพังพังอยู่แล้วชายเกิล
โอ้ เอ้ยจริงด้วย
เราไม่ต้องห่วงว่าเราจะเจออะไรที่มาทำอันตรายใดๆกับเราได้ <laughs> แถมเรายังเดินได้ตลอดลอดฝั่งว่าไง
งั้นอย่างนี้บันนี่ ฉ ฉันฉันกำลังสงสัยว่าถ้ามันเป็นกระจกนิรภัยแบบนี้ถ้าฉันยืนอยู่จังๆแบบเนี้ยฉันจะตายไหม
อ่าบันนี่จะไปรู้เหรอชายเกิล
เอ้ยฉันว่านะเราต้องมีการทดสอบกระจกแล้วแหละเอาแต่ที่แน่ๆคือเอิ่มลิฟต์เธอผลักไปแล้ว
ลิฟไปแล้วหนึ่ง ลิฟไปแล้วหนึ่ง
<laughs> เฮ้ย
ว่าแต่เจ้าตัวตลกอยู่ไหนมาทดสอบบ้านบันนี่หน่อยเซ
ฮ่านั่นสิ
อุ้ยนั่นนั่นไงนั่นไงชายเกิล
กระจกนี้ กระจกนิรภัยนี้ต้องแข็งแรงจริงๆแหละ เอ๊ะ
บันนี่เปิดก่อนได้เปรียบย่า
เฮ้ย เฮ้ย
เปิดก่อนได้เปรียบโอ้โอ้โอ้มันจะมันมันจะคว้าง
มันกำลังมา มันกำลังมาชายก็จะอยู่ ชายก็ชายก็จะอยู่ตรงกระจกนิรภัย
มันจะปามีดใส่ ดีมากมันจะปามีดใส่บันนี่โอ้ยมันวิ่งมาแล้ว นั่นไงมันปามีดใส่แล้วอ้ากระจกนิรภัยอ้าวกระจกแตกแล้วชายเข้า
ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าวอ้าวตายแล้ว เอาอีกแล้ว เออ บันนี่
โอ้โอ้โอ้บ้านจะพัง
กระจก กระจกไม่ช่วยอะไรเลย ไหนเธอว่าเป็นกระจกนิรภัยแข็งแรงยังไงกันล่ะ
กระจกแตก ผู้ชายก็ดูดูมันไว้ดูมันไว้ช่วยบันนี่ดูหน่อย
ฉันกำลังจับตาดูมันอยู่
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
มันเป่าลูกโป่งแล้ว
เอ้ยมันเป่าลูกโป่ง
เป่าลูกโป่ง
อ้ายลูกโป่งระเบิดมา
ว้ายโอ้
ไม่หรอก
เออบันนี่ชายก็ยังลอยค้างตึกอยู่ข้างบนอยู่เลยนะ
อยู่ตรงนั้นแหละดีแล้วชายเกิลเธอมันคนชั้นสูงฉันมันคนชั้นต่ำ วิ โอ้ยบ้านมาตะกี้เอาไม่อยู่เลยเหรอชายเกิลเธอน่ะชอบตายก่อนตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไรเลยนี่
โอ้ยเดี๋ยวรอบนี้ฉันจะไปหลบมุมหลบอยู่ในมุมลึกที่ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นใดๆทั้งสิ้น
อย่างนั้นเขาเรียกว่าแอบอยู่ในเหลือบ
อ่าใช่แอบอยู่ในเหลือบ หลบอยู่ในมุม
อาชายเกิลมาเร็วขึ้นขึ้นขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
ขึ้นลิฟต์
โอเค let's go
go ไปเลย
ไป เอ๊น้ำหนักเธอเยอะหรือเปล่าชายเกิล
เอา
เดี๋ยวต้องกดปุ่มดูสิโอเคลิฟต์ทำงานแล้ว
ฮ่าฮ่าน้ำหนักฉันไม่ได้เยอะสักหน่อยแค่เมื่อกี้ลิฟต์ยังไม่ทำงานเฉยๆ
อ๋อคิดว่าชายเกิลอ้วนนั่นเนี่ยโอเคอ่าลงแล้วทำไมไม่ขึ้นไปล่ะง่าย
เอา อ้า ย ทำไมลิฟต์ไม่จอดค้างล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น
นั่นนะสิชายเกิลเธอต้องกดปุ่มสิลิฟต์จะได้กอดจอดค้างน่ะ
อ๋อเหรออ๋อเหรองั้นเดี๋ยวถ้าถึงปุ๊บฉันจะกดปุ่มทันทีลิฟต์หยุดจึ๊บ
หยุดดิหยุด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 
อ้าบัดนี้เธอกระโดด
อ้า บัดดี้จะขึ้นบัดดี้จะขึ้น้
เอ ย
บัดดี้ว่าบัดดี้ปีนดีกว่าเออวันนี้ไม่ได้ขึ้นกันแน่นอนเลย
เอา เออฉันก็ว่างั้นแหละลิฟต์นี้ระบบมันคงยังไม่ค่อยดีน่ะฉันปีนแป๊บปีนแป๊บ
ระบบไม่ค่อยเสถียร
เอาลิฟต์นำฉัน
โอ้มีกระจกกันกระสุนด้วย
เอาบันนี่ลิฟต์มันนำฉันขึ้นไปซะงั้นแหละ อุตส่าห์ปีนแท้
เออชายเกิล เออนั่นน่ะสิทำไมทำอย่างนี้ล่ะ โอ้วันนี้ว่า
ๆอ๋อ
วันนี้ว่าเราอยู่ในนี้กันดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
นี่ เราน่าจะรอดได้
ฉันว่าเดี๋ยวฉันจะแอบอยู่ในมุมมุมอย่างนี้แบบมิดชิดฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นชายเกิลจริงๆด้วย
จึบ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  นี่บันนี่จะอยู่ตรงนี้ โว้ วไม่มีใครเห็นได้เห็นบันนี่ไหม
ไม่เห็นบันนี่เหมือนกันฉันอยู่ข้างล่างนะ
เนี่ยฮัลโหล โอ้ บันนี่อยู่ข้างบนนะ
ฮ่าไม่มีใครเห็นเราฉันว่าตัวตลกก็ต้องไม่เห็นเหมือนกัน ทุกคน
แอบไว้ชายเกิล
ใช่ชายเกิลแอบอยู่ทุกคนไม่เห็นชายเกิลเนาะ
แอบ แอบนิ่งๆนิ่งๆเฮ้
เอ๊
บันนี่อยู่นี่นะชายเกิลนี่นี่บันนี่อยู่ตรงนี้ชายเกิล
ชายเกิลชายเกิลเห็นบันนี่
โอ้มันเคลื่องระเบิดมาแล้ว
ว้าย
ว้ายอุ้ยเรายังรอดชายเกิลอุ้ยรอดรอดรอดโอ้ยตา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 ย
เฮ้ยเชคก็ยังรอด เชยเพราะว่าเราแอบอยู่ในมุมแน่เลย
ว้ายบ้านพัง
เฮ้ย อ้าว
อ้าวอ้าวบันนี่ติดอยู่ในเสาชายเกิลช่วยด้วย
เอ้ย อ้าวบันนี่
ติดในเสา ติดในเสาติดในเสาอ้ายทำไงดี
เอ้ยบันนี่ทำมันมันมันตามมาอีกแล้ว
ออกอย่างนี้ได้ ว้า บันนี่โดนบ้านทับ
ฉันว่านะเราต้องสร้างบ้านไม้ที่มีหลายห้องมากกว่านี้แล้วแหละอันนี้ห้องมันอาจจะน้อยเกินไปนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นซ่อนแอบกัน ว้า
ว้าว
ว
บันนี่
รอบนี้บันนี่คิดว่าบ้านของเราไม่น่าจะมีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนี่เลยทางเข้าเราทำการ ซ่อนไว้แง่หลอกตาเป็นการหลอกตา
โหมันมีหลายห้องมากเลยนะ
และมีหลายห้องด้วยนะ ใช่นี่ขึ้นมาเร็วสิชายเกิลตามมาตามมา
โอ้โห
ง่าเราวิ่งได้รอบบ้านเลย
ฮ่าฉันว่ารอบนี้แหละเราจะเล่นซ่อนแอบกับเจ้าตัวตลกนี้ได้แน่นอน
ง่า ใช่แล้วนี่เราปีนขึ้นหลังคาก็ได้นะอะเดบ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 
เออเออเออ
เห็นไหมนี่อยู่ห้องนี้ยังได้เลยชายเกิลนี่ขึ้นมาแอบเสานี้ก็ได้
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้เจ๋งเป้งไปเลย
ฮ่าเราจะแอบจากห้องไหนก่อนดีนะบันนี่
บันนี่ว่าไปแอบห้องชั้นบนสุดข้างล่างดีกว่ามันมีทางขึ้นอยู่ข้างล่างไปแอบชั้นบนสุดเลย
ชั้นบนสุดข้างล่าง
นี่ลงมาลงมา ลงมาห้องโถงลงมาห้องโถงก่อน
ล่างอีกล่างอีกเหรอ
ใช่ใช่นี่นี่บันไดนี้จะพาเราไปสู่
ฮึบฮึบ
Top of the Home
ว้าว
ว้าว เด็บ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 บันไดมาแล้วบันไดมาแล้วว้าวสูงสุดในบรรดาบ้านที่อยู่เลยว้าวชั้นนี้ก็วิ่งเล่นได้ด้วยดูสิบ้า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 
ฮ่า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  งั้นเราแอบอยู่ชั้นนี้กันเนาะบันนี่
ได้เลยโผล่หน้าไปดูสิอืมบรรยากาศดีมากเลยชายเกิล
ใช่ โอ้ยแต่แอบอยู่ตรงนี้มันจะเห็นเราไหมอะเราต้องหลบเข้าไปเออฉันว่ามันยืนมองเราแล้ว
มันนี่เห็นมันแล้ว
อุ๊
เริ่มก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบนี่นี่ไงไง
เออ เฮ้ย เราต้องคอยจัดการมันบ้าง
สุ่มสุ่ม ยิงอ่ะโดนไปหนึ่งดอกเป็นไงล่ะอุ้ยมันพ่นไฟมันพ่นไฟ
อุ้ยมันหาย เฮ้ยยิงอุ้ยถอยถอยถอยหลบหลบหลบ
นี่ยิง อุ้ยมันปามีดหลบหลบหลบโอ้ยโอ้ยโอ้ยกำแพงพังฉันก็ถอยมาถอยถอยถอยเร็ว
หลบ ถอยถอย โอ้ ถอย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  อุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบบ้านเราไฟไหม้บ้านเราไฟไหม้
นี่แน่ อุ้ยดับดับดับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิอ่ะ
โอ้
何？お前はもう死んでいる。
โอ้มัน
ลูกโป่งดับก่อน
ว้าย
โอ้มันปามันปาระเบิดมาชายเกิล
ตายแล้วตายแล้ว หลบหลบหลบพยายามหลบ
โอ้ย
บันนี่ฉันกำลังคิดว่าหรือเราจะลงไปข้างล่างดีนะ เพราะตอนนี้เออชั้นบนของเรามันเปิดกว้างหมดแล้วน่ะโอ้แถบบันนี่ฉันว่าข้างล่างไปไม่ได้แล้วไฟลุกโชนเลย
โอ้ ใช่บันนี่พยายามดับไฟอยู่ชายเกิลนี่นะ
โอ้ อุ๊ยตอนนี้
ดับไฟดับไฟ
ตอนนี้โอ้บ้านไม้ของเรากำลังจะพังทลายเพราะว่าไฟแล้วด้วยแหละโอ้ย
โอ้ โอ้มันเป่าลูกโป่งใส่อีกแล้วชายเกิลว้าวเคลี้ยงมันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ ว้าว
เบิ่มไปแล้วเบิ่มไปแล้วอุ้ยดับไฟดับไฟ ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ใหญ่เลย
งั้นเดี๋ยวฉันจะเฮ้ยเฮ้ยมันกำลังตามมาแล้วพันนี่เธอระวัง
ว้ายบันนี่โดนมีดเฉือนตายแล้ว
โอ้เธอโดนลูกโป่งของมันน่ะเฮ้ยฉันก็ไปหลบอยู่ในมุมที่สุดแล้วน่ะมันปาไม่ถึงชายเกิลแน่ๆเลยแต่ว่าตอนนี้โอ้ชายเกิลตายเพราะว่าไฟครอกนะบันนี่
มันปาลูกโป่งมานี่นา ไม่ใช่มันปามีดใส่เธอ
เอาเหรอฉันก็คิดว่าฉันโดนไฟครอก
ไปไหนแล้วตอนนี้น่ะชายเกิลเธอเห็นไหมอู้ได้ไงมันอยู่ในกองเพลิง นี่แน่
ว้าว
นี่แน่บันนี่ยิงก่อนเลย
เฮ้ย งั้นเราต้องจัดการยิงเข้าไปในบ้านเลย
ยิงก่อนได้เปรียบ ยิงยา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 
อย่าเราต้องช่วยกันระดมกำลังเพื่อที่จะจัดการเจ้าตัวตลกตัวนี้
ดีมากชายเกิลมันล้มแล้วมันล้มแล้วนี่บันนี่ซ้ำอยู่เอออ้า
เฮ้ย อ้าวบันนี่ทำไม่รอดแล้วตอนนี้ฉันกำลังยิงอยู่นอกบ้านยิงจากระยะไกลน่ะมันมันก็หยุดนิ่งเหมือนกันมันกำลังพ่นไฟอยู่เฮ้ยมันกำลังพ่นไฟเฮ้ยตอนนี้ชัยก็กำลังประจันหน้าอยู่กับมันเลยนะบันนี่
บันนี่ช่วยยิงอยู่บันนี่ช่วยยิงอยู่นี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 ่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเลือดมันลดลงแล้วเลือดมันลดลงแล้วฉันว่าอีกไม่นานมันก็ต้องตาย
ดีมากชายก็ทำดีมาก นี่แน่
เฮ้ยโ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 ย อ่าตายคู่
เธอหายไปต่อหน้าต่อตาฉันเลยเมื่อตะกี้น่ะ
คือ